เอามาเลยเดอ้อมาเลยเดอ้อวิดีโ <Video. S 2> อมาบ้านแกีงโดนไอ้ขออน,นุญาตไปถ่ายคลิปบดุดตนึงก่อนมาแล้วมาแล้วอันอันนี้มันเซบังเฮียงเขตบ้านแกีงโดนทางเส้นพูนฝืนจัดได้ประครองน้อยตัวหนึ่งเนาะถึกเบ็ดเหนียวมกักนี่เป็นเหยื่ออุปกรณ์ของเพื่อนก็ถือว่าแม่นม้ำเซบังเฮียงยัง ค่อนข,ข้างอุดมสมบูรณ์ในช่วงฤดูนี้กันน่ะน้ำกำลังมาเนาะทางทีมงานสายนำ้ำในชีวิตของพวกเราก็ที่ว่ามาติดตามเบิง่งความทำความอุดมสมบูรณ์ของของ,สงเ,งเสี้ยวเฮียงภูเขตนี้เนาะสีออกเมื่อสวนก็เลยมาแหว่ถาโมทีมงานจะเดินทางมาจากคนครหลวงเวียงจันทร์ก็เลยมาถาอยู่ในฝั่งเสี้ยวเฮียง อทางเซียนพูนเผินก็เลยลงทดสอบเนื้อเนื้อใหม่เนาะเนื้อเผินปรุงเองก็ถือว่าฮัากกระลงเนะาะฮักกระลงเมื่อกี้นี่ข้าพเจ้าบัได้ลงทือว่าข้าพเจ้านัง่งนั่งชมผลงานเพิ่นแต่ที่ว่าได้ผ่านเนาะถือว่าความจริงแล้วเพิ่นข่าวอยู่สองโตตัวหนึ่งเอาบัได้เนาะรูดเลยมาได้ตัวที่สองถ้ายเป็นผลงานเผินอีกอีกจักหน่อยเนาะ ตอนนี้ทีมงานเดินจากนครลุงวิจันมาหากะฮอดกับซาชิมะยังขาดอีกว่าประมาณส0กสามสิบนาทีทั้งทีมงานก็นจะมาหอดเท่านั้นแหละ้าว่าโตนะไดก็พอได้เป็นอาหารเทียงครับว่าจะ,จะรีวิวให้แฟนๆได้รับชมเต็ม